อยู่ด้วยกันต่อใน Room Service News นะคะอัปเดตข่าวต่างประเทศกันหน่อยค่ะ
ใช่แล้วนะคะเรื่องทรัพย์สินทรัพย์สมบัติเนี่ยมันก็ไม่เข้าใครออกใครนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นพี่น้องกันก็ตามนะคะมาถึงคราวของลูกๆของโรบินวิลเลียมส์บ้างดีกว่านะคะก็มีการแบบว่าฟ้องร้องกันหรือว่า แย่งแล้วก็แบ่งสมบัติกันนะคะจะเป็นยังไงไปดูค่ะ
More information has emerged surrounding the death of Robin Williams.
ถึงแม้นะคะ โรบินวิลเลียมส์ค่ะจะจากไปแล้วก็ได้พัก ผ่อนอย่างสงบตลอด
A press conference by the Marin County Sheriff's Office revealed that the comedian was found in a seated position,
กาลไปแล้วนะคะแต่ ก็ดูเหมือนว่าทรัพย์ สมบัติค่ะที่ ดาวตลกผู้ล่วงลับเนี่ยได้ทิ้งเอาไว้จะสร้างความไม่สงบ
slightly suspended off the ground, with a belt tied around his neck and secured between the door and the frame.
ค่ะให้กับคนในครอบครัวซะ แล้วนะคะเนื่องจากซู ซานชไนเดอร์ค่ะ ภรรยาม่ายของโรบินวิลเลียมส์เนี่ยนะคะก็ได้ขอ
Williams was found to have acute superficial cuts on his left wrist,
ใช้อำนาจศาลค่ะในการ แบ่งทรัพย์สินมรดกของเขาให้กับลูกๆที่ในขณะนี้เนี่ย
and a pocket knife was found beside him.
ยังคงไม่สามารถแบ่งมรดกกันได้อย่างลงตัว
But the coroner's office did not give any more detail.
ค่ะ โรบินวิลเลียมส์นะคะมี ลูก 3 คนค่ะนั่นคือแซควัย
There's still no evidence whether Robin left a seat.
31 ปีนะคะแล้วก็เซลดาค่ะวัย 25 ปีแล้วก็โคดี้วิลเลียมส์นะคะวัย 23 ปีจากการแต่งงาน 2 ครั้งโดยลูกๆของเขาทั้ง
Cody, 22. Williams was married three times.
3 คนนะคะต่างก็ต่อสู้กันอย่างหนักค่ะเพื่อแย่งชิงมรดกที่
First to wife Valerie Velarde, Zachary's mother. Then in 1989, he married the family's nanny, Marsha Garces, who was the mother of their children Zelda and Cody.
ประกอบไปด้วยเงินและก็อสังหาริมทรัพย์ หลายแห่งนะคะ โดยข้อมูลในเอกสารที่ซู ซานชไนเดอร์เนี่ยนะคะได้มอบให้กับอัยการแล้วก็
And finally, his third marriage to Susan Schneider, whom he married in 2011.
ศาลนั้นเนี่ย ได้แสดงให้เห็นว่ามีทรัพย์สินหลายอย่างในบ้านของโรบินวิลเลียมส์ เนี่ยถูกย้ายออกไป
Williams kept much of his personal life personal, although he did work with middle child Zelda in the 2004 film House of D.
หลังจากที่ดาวตลกรุ่นใหญ่เนี่ย ตัดสินใจฆ่าตัวตายได้ไม่ นานค่ะ ซึ่งก็แสดงให้เห็น นะคะว่าการแย่งสมบัติของสามพี่น้องต่างมารดานั้นก็เกิดขึ้นมานานแล้วค่ะและต่างฝ่าย ต่างก็อ้างว่าทรัพย์สมบัติหลายๆอย่างนั้นเนี่ยเป็นของตัวเอง
And there was this appearance together in 2011, promoting the video game Legend of Zelda.
เนื่องจากพ่อเนี่ยเป็นเคยสัญญาว่าจะมอบให้ค่ะ ในขณะนี้นะคะ
Father and daughter explained reflected in statements released by the Williams children.
กรณีพิพาทระหว่าง ซูซานแล้วก็ลูกๆของโรบินวิลเลียมส์เองเนี่ยนับ วันยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นนะคะเนื่องจากลูกๆทั้ง 3 คนเนี่ยไม่พอใจค่ะที่ซู
Zelda and his family was clear throughout. In a 2009 CNN interview, Williams spoke about his children and his legacy,
ซานเนี่ยเข้ามาเจ้ากี้เจ้าการแล้วก็ จัดการดูแลมรดกของพ่อ
a legacy that he hoped would stretch beyond the
ทั้งๆที่ ตัวเธอเองนั้นเพิ่งจะแต่งงานกับพ่อเนี่ยได้ไม่ ถึง 3 ปีด้วย
Robin Williams' three children have paid tribute to their father after the Oscar-winning actor was found dead in his house in California.
ซ้ำค่ะซึ่งก็ต้องติดตาม กันต่อไปนะคะ ว่าศึกการแย่งชิงมรดก ครั้งนี้เนี่ย ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย จะลงเอยกันยังไงค่ะ
In separate statements, Williams' oldest son Zach said, "I lost my father and a best friend."
ก็ต้องรอดูแล้วกันเนาะคงยาวนาน
ท่าทางจะไม่จบง่ายๆ
ยาวนานแน่นอน
แต่ไม่อยากจะให้ถึงขั้นแตกหักเลยเนอะยังไงก็พี่น้องกันนะคะ
ใช่